หลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ อันแรกคือรายได้ไม่สม่ำเสมอ บางครั้งมีงาน สาม เดือนแรกของปีนะครับ ก็อาจจะมีรายได้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ช่วงกลางกลางปีงานซบเซาก็หายไปอาจจะเหลือเดือนอยู่แค่ไม่ถึง สองหมื่น บาท statement แบบนี้ครับเป็น statement ที่สถาบันการเงินไม่ต้องการ เพราะว่ามุมของสถาบันการเงินคือเขามองเรื่องของ ability to pay แต่ถ้า ability to pay มันไม่สามารถที่จะตอบสนอง installment ในแต่ละเดือนได้เนี่ยคำตอบมันก็คือปฏิเสธสินเชื่อนะครับ เอกสาร ไม่สามารถ declare ได้เพราะว่าไม่ได้มีสลิปเงินเดือนนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมในการที่สถาบันการเงินอยากจะเห็นหลักฐานของการจ่ายเงินที่สม่ำเสมอ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยต่อให้มีรายได้ แล้วคุณบอกคุณเป็นฟรีแลนซ์มันไม่ได้แปลว่ารายได้มันจะสม่ำเสมอ